เอาละครับวันนี้เราอยู่กับเกม Untitled Goose Game นะครับ เป็นเกมห่านที่เรานั้นจะต้องมาหาของ ซึ่งเราต้องหาตาม list นะครับ หาให้ครบแล้วเราจะสามารถผ่านด่านได้ วันนี้ผมมากับแบ็คนะครับ แบ็คเป็นตัวสีส้มๆนี่นะซ้ายมือ ส่วนผมเป็นตัวสีเหลือง เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลย ไป เดินไป มึงเลิกเห่าแล้วรีบมาดิ
เยอะเยอะเยอะมาดิพี่มาดิ
control กลางปีกไงวะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> คอกูติด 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 เอาเฮ้ยเฮ้ยโอเค โอ้โอ้รอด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 ผ่านไป
พี่
รอดผ่านไป โอเคมันเป็นการหมอบ
อ๋ออ๋อ
เป็นการหมอบ โอ้
พอผม L สองโอเค
โอเค โอเค นี่มันบอกอยู่ แล้วหลักการเก็บของของพวกเรานะครับ จะต้องใช้ปากคาบอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าของหล่นอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ใช้ปากคาบขึ้นมาอย่างนี้เลย ซึ่งเราจะต้องทำตาม list ที่มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราต้องเก็บของอะไรบ้าง
ไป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 
ไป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 แควกแควกแควกกระโดด
กระโดดไปเนี่ย นี่นี่นี่มันต้องร่อนพี่มันต้องร่อนร่อนจากที่ไกลพี่
ล่อนเหรอล่อนยังไงวะ
เออไปพี่แล้วก็แบบปึ๊บ
ไม่เห็นจะเข้าได้เลยว่ะ
ไม่ได้เหรอ
นี่น้อง เราต้องปลด นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเคละได้ละได้ละได้ละ
ใช่เหรอ
ได้แล้วได้แล้วพี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงปะ
ข้างล่างข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย
อ่า
นี่ไงโอเค
นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหโคตรเก่ง
เปิดเรียบร้อย ไป
พี่วิ่ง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 
เอาล่ะ ตอนนี้เรามาถึงแม่น้ำตรงนี้ เราต้องลอยข้ามไปหรือเปล่า โอเค ไป
เขาบอกให้กดนี้ค้างอะพี่
โอเค
ฮะ
ขึ้นฝั่งมาแล้ว อ่า
สวยเฮ้ยหิวพอดีเลยว่ะ
เราเดินมาสำรวจดูก่อนนะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือรั้วทางเข้า เหมือนจะมีสวนข้างใน โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูว่าเราต้องหาอะไรบ้างนะ quest แรก สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเข้าไปในสวน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในสวนก่อน
ไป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 เฮ้ยพี่พี่อะไรอะตรงเนี้ยจับได้
มันคือถุงปุ๋ยกับพั่วเหรอ ตอนนี้ประตูรั้วล็อกอยู่นะครับ เราต้องหาวิธีนะ เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ยใครอะ
อ๋อ มึงทำปุ๋ยมึง
โอ้อ๋อเราทำอันนี้โอ
มึงดึง้ปุ๋ยออกมา
เราทำปุ๋ย
นี่ไงกุญแจอยู่กับเขาเนี่ยทำไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนเขาจะออกมาเหมือนเขาจะออกมา
ขอคาบหน่อยขอคาบหน่อยขอคาบหน่อย
เราเข้าได้เราเข้าได้
อี
เราเข้าได้ เอ้ย ดี เราเข้าได้แล้ว
เจอกันเจอกันไปเลยจ้า
เฮ้ย เฮ้ยแม่งแม่ง
พี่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 
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
พี่เอาเอาของมันพี่เอาของมันพี่เอาของมันเอาของมันพี่
โอเค ได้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 โอเค
เอามันเออเออเข้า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 ปิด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 ได้ปะ
โอเค โอเคตอนนี้เราสามารถเข้ามาในสวนได้แล้วนะครับ แล้วก็ขโมยกุญแจด้วยนะ
พี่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 
เฮ้ย
เออเออเออ
แม่งหยิบมาหยิบมาวิ่งวิ่งวิ่ง
ครับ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 พี่ครับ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 อยู่โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อยู่ไหนเอาออกไปแล้วไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคตอนนี้เราเข้ามาในสวนได้แล้วนะครับเรามาดู quest ต่อไปกันว่าเราต้องทำอะไรนะเมื่อกี้เราขโมยกุญแจมาด้วยต่อไปนะครับทำให้คนดูแลสวนเปียกอ่าแสดงว่าเราต้องเปิดน้ำแบ็ครอไว้น้อง
นี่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 เฮ้ย
เดี๋ยวพี่จะเปิดน้ำไปดึงของมาแย่งของมาอะไรก็ได้เออให้เขาวิ่งมาทางนั้น
ได้เลยพี่ ได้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 เออมันจะเอาวิทยุมันจะเอาวิทยุมามานี่มานี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
จับวิทยุวิ่งเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้บังคับยากจริงๆโอ้ แป๊บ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 ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้แป๊บดิแป๊บใจเย็นใจเย็นเออ
เออดึงไปเออ
เออเออมาดิมาดิมาดิ
แล้วมันจะเข้ายังไงมันประตูมันยังไม่เปิดตอนนี้ผมให้แบ็คหยิบวิทยุไปยังไง
กำลังย่องอยู่พี่กำลังย่องอยู่
เอาอย่างอื่นก็ได้นะเอาอย่างอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องวิทยุนะ
เออวิทยุขอไปแล้วจ้า
เฮ้ย เปิดน้ำเปิดน้ำโอเค
เออนั่นแหละพี่สวยพี่สวย
เปียกแล้วนะครับ
อ่า
คนสวนเปียกเรียบร้อยนะครับ quest ผ่าน โอเค
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนน้องวิ่งไปไหนน้อง
เขาไปปิดน้ำมั้ง
อ๋อจะไปปิดน้ำอ๋อเคสต่อไปพี่เคสต่อไปเคสต่อไป
เออปิดน้ำปิดน้ำ quest ต่อไปนะครับทำให้คนดูแลสวนสวมหมวกกันแดด
สวมหมวกกันแดด
สวมหมวกกันแดด
เหรอ
หมวกกันแด
หมวกกันแด
ดอยู่แถวแถวนี้แน่ๆไม่น่าอยู่แปลงผักอะน้อง
ดหมวกกันแด ด แม่เอ้ยบังคับผิดตัวนึกว่าตัวผมอยู่ฝั่งขวา
นี่ไงหมวกนี่ไง
พี่กูเอง อ๋อนี่ลูฟี่
อันนี้หมวกอันนี้หมวก
อร่อยไปเนี่ย
<laughs> ลองชิมดูดิ <laughs>
<laughs>
เอาล่ะเราจะทำยังไงนะครับให้เขาสวมหมวกกันแดดนะครับ
ว้า
เราอาจจะต้องให้เขาถอดหมวกเหรอ
ทำยังไงดีวะ เฮ้ยเขาจะให้ดอกไม้ผมอะเขินวะ เอ้านี่ไงก้มอยู่เนี่ยพี่
เอาเฮ้ยนี่ก้มแล้ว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 อ๋อเราต้องให้เขาเอาดอกไม้มาปลูกไหม
โอ้ my god อ๋อ อ้าวเสร็จกูดอกไม้มึงอะ
เอาหยิบหยิบหยิบวางวางวางเออวางวางโอเค
โอเค
รอรอรอทีนี้เอาล่ะตอนนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอจังหวะ
โอเคโอเคมันก็ดูซื่อดีเนาะ
ให้เขาหยิบมาปุ๊บแล้วก็เอาดอกไม้มาปลูกใหม่ อ้าวเฮ้ยได้แล้วได้แล้ววิ่ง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 
พี่หัวหัวลากพี่อ่ะ
เฮ้ยแบ็ค
อ้าพี่
โอ้
เอาใหม่พี่เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้พี่เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่พี่
ย โอเค
อุ้ยอย่าทำตกสิ
รอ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 ิ
อย่าทำตกส
โอเควิ่ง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 พี่ขวางให้พี่ขวางให้พี่ขวางให้ไปวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
ว้า
วิ่งหนีไปเลยออกจากรั้วไปเลยเอาไปหาที่ซ่อนไปหาที่ซ่อนได้ไปหาที่ซ่อนได้เอาใส่ในพุ่มไม้เลยอย่างงี้ได้
แอ แอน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  แอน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 
เออ วางวางทิ้งไว้วางทิ้งในข้างในนั่นแหละเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แอน โอเค
ลองปล่อยดูว่าเขาจะหาได้ไหมนี่นี่นี่ไงนี่ไง
นี่โอ้โหยังเก่งอะพี่พวกเรา
เอาดูว่าเขาจะใส่หมวกไหมเอาละใส่หมวกเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเค quest ต่อไปนะครับเอาคลาดไปทิ้งในทะเลสาบ
ไปพี่
ไปแล้ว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 
วิ่ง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 
เอ้ย
ถ้าแม่งมีเป็ดอย่างนี้จริงๆนะมึง
เอ้ยเอ้ยไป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 
เฮ้ยได้พี่ได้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 พี่ได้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 นี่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 
เฮ้ย
ทิ้ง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 เออ
เรียบร้อยโอเค
นั่นแหละพี่เออก็อยากโตไปเป็นเป็ดว่ะ
ต่อไปไปปิกนิกนะครับสิ่งที่ต้องเอามาไว้บนผ้าปูปิกนิกเราต้องหาแซนด์วิชแอปเปิลฟักทองแครอทแยมกระติกน้ำร้อนวิทยุตะกร้าเอามาวางไว้บนผ้าปูปิกนิก
แอปเปิล โอเค
โอ้โหเยอะมากนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่า
ผม อ๋อ
เราต้องเอามาวางตรงนี้ซึ่งสิ่งที่เราต้องหาก่อนก็คือแซนด์วิช
โอเค <laughs> อยู่ไหนแล้วพี่นี่อยู่ตรงนี้เลย
นี่นี่ไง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  นี่นี่นี่ตรงนี้ก็มี
นี่ตรงนี้ตรงนี้อันหนึ่ง
แซนด์วิชก่อนแล้วกันอ่าแซนด์วิช
วิ่ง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 กระดึงก่อนเก่ง
โอเค
เก่งละ
วางต่อไปคืออะไรต่อไปแอปเปิลโอเค
แอปเปิลพี่อยู่ตรงผม
อ่าแอปเปิลมา
เออ
เปิลนะโอเค
แอปเปิลสวย
ต่อไปฟักทองฟักทองฟักทองอยู่ในสวนในสวน
หุ้ยโอ้ยนี่นี่นี่ใน นี่ในสวนเฮ้ยในสวน
ฟักทองกับแครอท
ใช่ใช่ใช่แต่หมอแครอทพี่เอาฟักทอง
เฮ้ยเบ้ยมันหนักแครอท
ทำไมอ่ะ เอาไปพี่เอาไปพี่
อุ้ยหนักมากแบ็ค
เออ วิ่ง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 เอา ไปแล้วจ้า
มันตามมึงแล้วแบ็คไปโอเคผมเอาฟักทองนะแบ็คเอาแครอทนะโอเคไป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 
มามาผมผมเองพี่ มันลาลา
แบ็คเขาหยิบคืนไปแล้ว
ตีตูดผมพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เออเอาเอาเอามันไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่สนใจว่ะ
เฮ้ยสวยพี่สวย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 
สวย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 
โอ้ยไปทำงานอื่นกันได้เลยเพื่อน
โอเคตอนนี้เราขโมยฟักทองกับแครอทมาแล้วนะครับต่อไปแยมกระติกน้ำร้อนวิทยุตะกร้าโอเคแยมนะแยมอยู่นู่นเลยข้างในเลยแยมเหรอนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยกระติกน้ำกระติกน้ำด้วยพี่ไอผมกระติกน้ำไป
ได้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 โอเคผมเอาแยมไปวิ่ง
พร้อมนะพี่วิ่ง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 
วิ่ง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 
เอ้ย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 
หาฟักทองอยู่เหรอ แยมมึงเสร็จกู
เอ้ย พี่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 
เฮ้ยเฮ้ยแบ็คแบ็คกูตามพี่อยู่มันไม่ลงน้ำมันไม่ลงน้ำกูไปกูไปกูไป
เออไม่ลงน้ำไม่กลัวน้ำไม่กลัวน้ำโอ้โหเอาเอาใครบอกไม่ลงวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบ็คเอาไปแบ็คเอาไปแบ็คเอาไปไอ้
โอเคพี่มามามาสานต่อพี่เออ
ไม่
อ้าวมึงขโมยของกูเหรอ
เอามาเอามาเอาแยมมา นี่ไงนี่ไงเอากุญแจไง แบ็คหยิบแยมไปหยิบแยมไป
ไปแล้วจ้ะเอ้ยไม่เงย
นี่ไง
สวยพี่สวยพี่สวยพี่ไปพี่ไปพี่ไปไปพี่
เอาเดินชนกัน เอาไว้พี่เอากุญแจไปเอง
ไปละ เจอกัน
เฮ้ยมันไม่สนใจกุญแจ
ไปละจ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเองอะไรวะเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย
กูเอากุญแจไปทิ้งน้ำนี่ไงเอาไงดีวะน้อง
เฮ้ยมัน มันงงอยู่กุญแจหายไปไหน
สวย
มาขอ
พี่บังไว้ให้พี่บังไว้เอาเอ้ย
ขอนะ ขอขอ
โอเคสวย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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สวยพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยกระติกอะเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยแปลกๆละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แปลกๆว่ะ
quest เราผ่านละต่อไปนะครับเหลือเป็นวิทยุกับตะกร้า
ปากกานี่เห็นปะ
ตะกร้าอยู่ตรงนี้เลยอ่ะหยิบไปเลย ลำบากลำบน
อดจะทนก้มหน้า เร็ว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 
โอเค
เร็ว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 
ได้ตะกร้ามาแล้วโอเคเฮ้ยเฮ้ยแยมแยมแยมโดนเอาไป
เฮ้ยแยมแยมพี่แยมโอ้ my god
เราต้องเอาไว้ที่นี่เท่านั้นนะครับถ้าโดนแย่งไปก็ถือว่า quest จะไม่ผ่านนะงั้นเราจะเอาวิทยุกับแยมไปพร้อมกันเลยเอาละต่อไปเป็นวิทยุกับแยมนะ
อ๋อ บอกแยมพี่เอาวิทยุเลย
เออได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยวิทยุดัง
อ่าวิ่ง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 ไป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 
ปิดไงวะเนี่ย
ไปแล้วจ้ะโอ้ยแยมแยมกับวิทยุ
วิ่ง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 
วิ่งกันแล้วจ้า เฮ้ยวิ่ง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 
เราจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว
เร็ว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 พี่
วาง
เออ
เออผ่าน
เออมึงเอาไปเอาไปเลยเพื่อนไม่ใช่ละ
โอเค เราผ่านนะครับ
ผมชอบเฟสสุดท้ายสุด
ต่อไปนะครับ quest สุดท้ายให้คนดูแลสวนใช้ค้อนทุบนิ้วตัวเอง
<laughs> ผมบอกแล้วผมยอมสุดอะดิมีค้อนอะมีค้อนไหม
ข้างในนี้เหมือนจะมีค้อนโอเค
นี่ไงค้อนค้อนค้อน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่เราทำป้ายให้ล้มแล้วเขาจะมาซ่อมอย่างนี้ปะอ่าวางวิทยุไปแล้วนี่ไงนี่ไงป้ายป้ายป้าย
นี่ไงนี่ไงได้ได้ได้แล้ว
โอเคเรามาดูว่าเขาจะทุบนิ้วตัวเองไหม
อืมอืมอืม เออ
อ้าวกูช่วยแบกบอกอยู่ดีๆเกี่ยวอะไรกู
เออเออ เอออยู่ดีๆมันก็โยนมาใส่พี่มันโกรธผมป่ะ
โอเควางปุ๊บเฮ้ยจับค้อนแล้ว
เออ
นี่ไงเอ้ย ผ่าน
เก็บไปไปดิไปดิ
โอเคเราผ่านไปประตูต่อไปแล้วนะครับ
เวลาเจอกันเนอะ
ลาก่อนเอาละเราได้ไปที่ประตูต่อไปครับมาดูว่าด่านต่อไปคืออะไรนะครับอันนี้คืออะไรอ๋อเป็นน้ำ
ปิด อ๋อน้ำวันนี้เฉย
น้ำจากท่ออ่ามาเจอเด็กน้อยคนนี้
อ้า วหวัดดีหวัดดีหวัดดี
มาดูว่า quest ต่อไปต้องทำอะไรนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับทำลายไม้กวาดไม้กวาดนี่ไงนี่ไม้กวาดไม้กวาดไม้กวาด
เนี่ยนี่นี่นี่ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 มาดิ
เหมือนเจ๊นี่จะดุนะ
มาดิเอ้ามาเนี่ยเร็วๆนี่กูหยิบหมดกูหยิบหมดไม่สนไม่สนของใคร
นี่ไงมันหยิบได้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 
อ๋อหยิบได้หยิบได้
นี่ไงมาดึงมาดึงมาดึงช่วยกัน
อ๋อเดี๋ยวละ
เฮ้ยนี่ไง
เอ้ย
ต่อไปครับไล่เด็กให้ไปอยู่ในตู้โทรศัพท์
ไอเด็กนี่ไงเด็กนี่ไงไอเด็กนั่นไง
มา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 
นี่ของของของมันอ่ะพี่ ขอเด้อ
ตอนนี้แบ็คหยิบเครื่องบินไปแล้วเหรอ
มันมาป่ะนี่มันกำลังมาพี่
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
ขอนะขอนะโอเคพอมันไปตรงบอลเสร็จปุ๊บพี่แล้วกดเลยนะ
โอเค
เออ เออเข้าไปเข้าไปเข้าไป
อ่าไล่เข้าไปไล่เข้าไปโอเค
เข้าไปเข้าไปปิดปิดปิดได้ปะปิดได้ปะ
นี่ไงนี่ปิดแล้วไอ้แบ็ค
เออเอาไอ้วะ
ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็คเข้าไปด้วย
แม่งตกใจหมด
เกือบโดนขัง
ปีกกระพือหมดโอ้ my god
โอเคเรียบร้อยนะครับไล่เด็กเข้าไปอยู่ในตู้โทรศัพท์เรียบร้อยนะโทรหาแม่แล้ว quest ต่อไปนะครับทำให้เด็กผู้ชายใส่แว่นผิดอัน เราต้องไปดูที่ร้านค้าไหม
เหมือน เหมือนในนี้จะเปิดนะ
โอเคเหมือนเด็กจะโดนช่วยแล้วครับช่วยด้วยครับผมโดนห่านไล่จิกครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงนั่นนั่นนั่นแว่นแว่นอ่ะ เฮ้ยเจ้
เย้ขอแว่นหน่อย
โอเคเราหยิบแว่นมา
นั่นแหละพี่อ่ะไปไปไปพี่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 
ไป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 ตอนนี้ได้แว่นมาแล้วครับแต่ว่าต่อไปครับต้องทำให้เด็กนี่ถอดแว่นให้ได้นะครับ
โอ้ยป้าขอได้ป้าแว่นอ่ะ
เป็นหน้าที่แบ็ค ฝากด้วยแบ็คพี่โดนไล่อยู่ พี่โดนไล่อยู่พี่โดนไล่อยู่
เออ
เอ
เด็กนั่นไป้แล้วพี
ยแว่นหลุดแล้ว
่
เราทำให้พวกเขาก้มก่อนนี่
เออเออ
เนี่ยล้มแล้วล้มแล้วได้แว่นแล้วได้แว่นแล้ว
แล้วพี่เอาเอาแว่นเอาแว่นออกไปพี่เอาแว่นออกไปพี่เอาแล้วพี่เอาแล้วพี่ผมเอาแล้วพี่
หยิบมาโอเค โอเคตอนนี้เราได้แว่นแล้วนะครับโอเคเดี๋ยว
โอเคเอาทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
โอเคต่อไปผมจะมาขโมยแว่นที่ร้านค้านะครับ โอเคเอาแว่นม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 า
วิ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 
เอ้ยทันไหมเนี่ย เอาแว่นมาแล้วเอาแว่นมาแล้ว
อ่าล่อความสนใจฮ่าฮ่าฮ่า
ใส่แว่นใหม่ใส่แว่นใหม่โอเคโอเคใส่แล้วโอเค
ผมโดนผมโดนดุพี่ผมโดนป้าดุ
ต่อไปครับเราต้องทำให้ใครบางคนมาซื้อของของตัวเองคืน ซื้อคืนยังไง
เออเอามาไว้ตรงนี้อะไรวะ
ให้
นี่ไงป้ามันไปเก็บเครื่องบินใครก็ไม่รู้นะนะนั่นนะเห็นไหมเครื่องบินเอาอย่าบอกนะว่ามึงขโมย
เอออ้าว
ฮะ
อันนั้นเครื่องบินเด็กนี่นะเว้ย
โอเค
น่าจะเป็นเครื่องบินนี่แหละเอาแว่นคืนมันไป โอเคเอาแว่นคืนละจากนั้นเรารอดูผลลัพธ์อย่างเดียวครับมาดูว่าเด็กนี่จะไปซื้อของตัวเองคืนหรือเปล่านะนี่ไงนี่ไงนี่ไงตอนนี้เขากำลังหาเครื่องบินตัวเองนะครับแต่ว่าไปอยู่บนร้านค้านะตอนนี้อ้อมไปแบ็คเอออ้อมไปอ้อมไปเออเอออ้อมไป
เออ
เออเออเออนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เออไปไปนั่นแหละเครื่องบินอ่ะเครื่องบินอ่ะเออ
เอาเรามาดูว่าเขาจะซื้อเครื่องบินตัวเองคืนหรือเปล่าอันนี้เท่าไหร่ป้ามึงโดนป้าดูแน่ <laughs> เฮ้ย
<laughs> เอาของใครเอาเอาของใคร
อันนี้ของป้านะน้อง
เออของฟ้านะอันนี้บอกของผม
อันนี้ของป้าเองเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ของผม
โดนดุดิโดนดุไปดิโดนดุไปดิอ่าจ่ายเงินดิ
เอาจ่ายเงิน
สงสารว่ะ
ต้องมาซื้อของตัวเองคืน
เจ้าป้าโคตรเหลี่ยมอ่ะ
quest นี้เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับเปลี่ยนรายการช่องทีวี
นี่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 
เอาละครับทีวีตรงนี้นะครับเราต้อนเด็กนี้ไปต้อนไป
ต่อไป
ที่พี่ดักตรงนี้อ่ะพี่ดักตรงนี้โอเค ไปเลยไปเลยไปเลยเข้าไป
เข้าไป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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่ะทีนี้เราเข้าไป
โอเค
ตอนนี้เด็กโทรไปหาเจ้าหน้าที่แล้วครับเจ้าหน้าที่จะออกมาช่วยนะครับเราจะใช้จังหวะนั้นเข้าไปเพื่อกดสวิตช์นะครับโอเคไปแบ็คไปไป
สวัสดีครับ มาแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่
กดสวิตช์กดสวิตช์นี่ไงเรียบร้อย
มาแล้วพี่ไปแล้วจ้า
เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนช่องรายการทีวีต่อไปนะครับไปซื้อของกันสิ่งที่ต้องใส่ในตะกร้าแปรงสีฟันกระดาษทิชชู่แปรงหวีผมอาหารกระป๋องสเปรย์ทำความสะอาดและผักผลไม้โอ้โหเยอะมากเหมือนปิกนิกเลยก้าที่เราต้องใส่คืออันไหน
ตะกร้าตะกร้าตะกร้านี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเราต้องหยิบมาใส่ตะกร้า
ไปกระดาษทิชชู่ด้วยปะมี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 เอาไปก่อนเลยละกัน
ใช่ใช่กระดาษทิชชู่ด้วย ระวังนะเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าเอา โอเคหยิบไปต่อไปแปรงสีฟันนะครับ
ไม่รู้อะหยิบมาก่อนละกัน ไม่รู้มันคืออะไรหยิบมาก่อนละกันนะ
อ้าว โอ้
พี่พี่พี่ใจเย็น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 
ย แปรงสีฟันอาหารกระป๋องได้แล้วนะครับ
อาหารกระป๋อง โอเคได้แล้วได้แล้ว
ต่อไปหวี
หวีโอเคผมเห็นหวีแล้วพี่หวีตรงกลางพี่ หวีนี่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  มาแล้วได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว
แปรงสีฟันเหรออันไหนอะ
เออพี่ลองไปดูผมผมรออยู่พี่ผมรออยู่
ไม่เห็นเลยอ่ะน่าจะชั้นนั้นปะนั่นแหละนั่นแหละแหละอันนั้นแปรงสีฟันชัวร์ชัวร์ดูให้อยู่ดูให้อยู่ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
นี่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  ไม่รู้เหมือนกันพี่ เออ โอเคพี่ ได้ได้ได้
โอเคเรียบร้อยได้แล้วนะครับ
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วดูดูเคสพี่ดูเคสอ้าวไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่มันคือแปรงไม่ใช่ยา
สเปรย์ทำความสะอาด
มันคือแปรงมันคือแปรงไม่ใช่ยาสีฟัน
ผักและผลไม้ไปแล้วจ้า
โอเค เนี่ยแปรงอยู่ตรงนี้เปล่าเนี่ยประตูเนี่ย
เออว่ะ
ลองเข้าไปดู อ้าว
อ้าว แล้วกูขังตัวเองโอ้ my god พี่พี่
ออกไงอ่ะ
อ้าว แล้วผมจะออกจากไงวะ
เอาไม่รู้
เออเมื่อกี้ผมผมแบบโอ้ my god กูไม่น่ามือบอลเลยเออเฮ้ยมันจะเปิดมันจะเปิดให้มันจะเปิดให้ไป
มึงไปกดทำไมแล้ว อ๋อ
เอ
เปิดให้เปิดให้โอเค
อ thank you เฮ้ย
เกือบแล้วอีก
แม่งเอ้ยเกือบแล้วไปดูเคสได้เหลืออะไร
ตอนนี้ quest เราเหลือแค่แปรงสีฟันนะครับตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าแปรงสีฟันอยู่ไหนนะครับมันอยู่ในถังขยะนี่เองนะครับ
โอ้โหใครจะไปนึก
เนี่ยตรงนี้
โอ้ my god
โอเค
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมจัดให้
โอเคเสร็จเรียบร้อย
สว ย
ต่อไปนะครับ quest สุดท้ายขังเจ้าของร้านไว้ในโรงรถเอาล่ะถึงเวลาแก้แค้น
เฮ้ยว่าแก้แค้นแล้วพี่
มาเลยเราต้องทำไงเราต้องหยิบของเข้าไปไหมหรือว่ายังไงดี
หยิบแล้วมาไว้ข้างในเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เอาพี่เอาพี่ อย่างอื่นก็มีไงแบบเคลองแครอท
แบ็คอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
นี่นี่ออกแครอทไว้ข้างในเลยพี่แต่มันก็มาเองแหละ
โอเคเราจะเอาของมาวางข้างในแบบนี้นะครับเอาล่ะตอนนี้มีแครอทกับต้นหอมนะครับข้างในมาดูว่าเขาจะเข้าไปหรือเปล่านี่ไงนี่ไงไง
เออ
โอเค
เตรียมปิดเลยพี่ที่พี่เตรียมไปปิดเลยกดปิดปิดแล้วออกมาพี่
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อ
เป็นไงล่ะน้องเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเราขอชีวิตสิ
ย เรียบร้อยนะครับ quest เสร็จแล้ว
เออ
ดูว่าจะออกยังไงอ๋อออกทางนี้แล้วก็จะเปิดประตูให้เราออกทางหลังร้าน
ไหนอ๋อโอ้ thank you โอ้ทำทุกอย่างเพื่อให้มันเปิดห้องไงนะ
เอาละเปิดเรียบร้อย เราก็ไปต่อได้นะครับโอเค
เออเฮ้ โคตรชิล
เอาละเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับไม่รู้ว่ามีอะไรต่อข้างในนะครับไว้ถ้าชอบนะครับเราจะไปเล่นต่อสำหรับคลิปนี้ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ